สวัสดีครับ ก็วันนี้ ก็อยากจะมาคุยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องโม่ติ๊ก ก็อยากจะให้ลองสำรวจดูนะครับ ว่าโม่ของท่านมีลักษณะ การทำงานแบบนี้ หรือเปล่า คือถ้าทำงานดีเนี่ย ก็จะมีลักษณะที่ เราเนี่ยสามารถหมุนเล่น อย่างเงี้ยได้ หมุนเล่นเพลินๆได้ทั้งวันเลยนะครับ แล้วก็โอลิงก็ล็อกลูก ดีไม่มีลูกไหนหลุดหล่นลงมานะครับ ก็ลองตรวจเช็คของตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 10 นัด 12 นัด ก็จากทางค่ายผมเนี่ย ที่ผมทำเนี่ย ลักษณะคือจะต้องมีลักษณะแบบนี้ คือลูกจะต้องไม่ร่วงหล่น โหลด ลื่นดี เข้าโหลดดี ไม่มีการสะดุดนะครับ ก็จะหมุนได้ทั้งซ้ายทั้งขวา ถ้าเป็นรุ่นเฟืองกลมลักษณะเนี้ย คือจุดประสงค์ที่จะบอกก็คือ ถ้าของใครเนี่ย มันไม่ได้มีลักษณะแบบนี้ ก็มาปรึกษากันได้มาคุยกันได้ว่าจะแก้ไขปัญหายังไง บางคนอาจจะติ๊กฝืด โหลดไม่ดี หรือว่าลูกร่วงหล่น โอลิงมันไม่ล็อกลูก ก็เอาปัญหานั้นมาคุยกันได้ ก็ช่วยได้ก็จะช่วยครับ ส่วนของทางค่ายเนี่ย ก็อยากจะให้ดูเป็นแนวทางว่ามันจะเป็นลักษณะนี้ ถ้าผิดแปลกไปจากนี้ก็คือ เรามาคุยกันว่าจะแก้ไขปัญหายังไง ก็จะช่วยกัน แต่จากถ้าจะผ่านมือผมไปแล้วเนี่ย คือจะต้องเทสการทำงานแล้วผ่านทุกอย่าง ลูกไม่เลื่อนหล่น โหลดดี หมุนคล่อง ก็ถึงจะ ปล่อยไปให้ลูกค้าได้ นะครับ สำหรับค่ายอื่นผมก็ปรึกษาให้ได้นะครับ ก็จะ ช่วยได้ แต่ก็ต้องมาพูดคุยกันก่อนว่ามันมีปัญหาอะไร นะครับ ทั้งของค่ายตัวเองแล้วก็ ค่ายคนอื่นก็สามารถช่วยได้ นี่ครับผมก็หมุนเล่นของผม ไปเรื่อยๆ เพลินดี รุ่นนี้นะครับจากที่ ขายไปก็ยังไม่มีปัญหาอะไรยังไม่มีลูกค้าคนไหน มาขอคำปรึกษาหรือว่ามันเป็นสาเหตุอะไร ก็ โดยรวมถ้า ความหนา แล้วก็ขนาดบูท ได้มาตรฐาน เหมือนกันของทุกค่ายไม่ได้ผิดแปลกไปไม่ได้ มาขัดแต่งเองทำเองโดยที่ไม่รู้ตัวเลขที่แน่นอน ก็ อาจจะใช้ยากอยู่ ว่ามาตรฐานของ ทุกค่ายที่เขาทำมาก็จะ ขนาดบูทนะของเบอร์2นะขนาดบูทเนี่ย ก็จะอยู่ที่ ปากมันอยู่ที่11มิล เฉพาะปากทางเข้าเนี่ยนะ ก็ช่องความหนา ตัวนี้ก็อยู่ที่15มิล ความสูงอยู่ที่ 30.1 มิล ตัวนี้ สำหรับตัวนี้ ความสูง 30.1 มิล ลมแรงมาก ถ้าโม่มีลักษณะเนี้ย ใช้ดีครับเทสดู ของตัวเองว่า หมุนแล้วมัน ยังไงมันไม่ติดขัดนะไม่ฝืดไม่ แล้วก็พอโหลดลูกแล้วก็ลื่นไหลดีสเปคตรงหมด รู ทางโหลดนี่เข้ากับ รู บูททองเหลือง ครับ ก็จะฝากไว้นะว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็ ลองมาพูดคุยกันได้ครับ ปัญหาเกี่ยวกับงานของโม่ติ๊ก คุยได้ทั้งของค่ายผมและค่ายท่านอื่น ๆ ด้วยนะครับ ครับผมฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ